สวัสดีมิตรรักแฟนพี แฟนพีซแฟนบีทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะหลังจากหายไปประมาณเกือบสองอาทิตย์นะซึ่งที่หายไปนี่ไม่ใช่อะไรนะเราไปเที่ยวก็คือมีแต่คอมเพราะฉะนั้นแล้วมันไม่สามารถเอาไปเอาคอมไปด้วยได้เลยไม่ได้ลงคลิปเลยยาวเลยไม่ได้ติดโควิดไม่ได้อะไรนะเว้ยอย่าคิดแบบนั้น <laughs> มันจะเป็นลางก็วันนี้นะครับผมเราจะมาทำการตะลุยด่านใหม่ของเลเวลแปดสิบเก้านะก็คือเลเวลแปดสิบเก้าเนี่ยดูดูดีเนี่ยมันคือแปดสิบเก้าจนแบบครึ่งแล้วอ่ะก็ยังไม่ได้ทำคลิปนะเออเพราะว่าเนี่ยเพิ่งกลับมาเมื่อวานเมื่อวานก็กะว่าจะทำลงนะแต่ก็เหนื่อยนะก็เลยเอามาวันนี้แทนนะมาเดี๋ยวนี้เราจะไปทำการตะลุยด่านใหม่นะแล้วก็ถ้ามันไม่ยาวจนเกินไปเดี๋ยวจะมารีวิว <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะเดี๋ยวจะมารีวิวตัวละครนะปัจจุบันนะว่ามีอะไรบ้างแล้วก็ตอนนี้เนมอ่ะได้มาแล้วตอนแรกกะว่าจะสุ่มเนมวันที่กลับมาแต่ว่ามันไม่ทันนะเพราะฉะนั้นแล้วเราเลยต้องสุ่มก่อนก็เลยตอนนี้เป็นเนมสี่ดาวสี่ดาวแล้วก็เป็นโซอะไรของมันเรียบร้อยแล้วแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราเล่นด่านใหม่เสร็จเราก็จะสามารถแลกซาโดะได้เดี๋ยวเราจะทำการแลกซาโดะกันมาไปตะลุยด่านใหม่กันเดี๋ยวนะผมขอดูกันว่าเอ่อของเราถึงจะแบบไม่ได้ลงคลิปนะแต่ว่าผมก็เล่นทุกวันแหละเอาจริงๆเล่นทุกวันแค่ไม่ได้ลงคลิปเฉยๆเพราะไม่มีอุปกรณ์นะมาด่านใหม่กันเถอะด่านใหม่กันเถอะจะเป็นอันนี้มันชื่ออะไรลืมละโอเคมาอาโรนิโลเออลืมไม่ได้ไม่ได้ตีไอ้นี่นานนะแต่ว่าหอคอยอะไรก็ยังเป็นเท่าเดิมอยู่นะหอคอยยังอยู่เท่าเดิมเป๊ะๆไม่ได้ตีหอคอยเลยสักนิดแบบแค่เล่นรายวันนี่เฉยนะแต่ว่าหอคอยอะไรก็อยู่เท่าเดิมมาเดี๋ยวดูกันปั๊บปั๊บโอเคตีไปเดี๋ยวนี้จะดูนะซาโดะว่ามันจะเท่ขนาดไหนก็อาจจะทำรีวิวซาโดะนะแต่ก็อาจจะทำเป็นรีวิวแบบรวมกับอันอื่นเพราะว่ามันไม่น่าจะมีอะไรให้รีวิวมากอยู่แล้วเดี๋ยวเอาเป็นรวบรัดกับตัวอื่นเลยแล้วกันนะโอเคตีไปอาจจะเอาคู่กับเนมหรืออาจจะไม่ทำเนมดีนะเพราะว่าเนมมันก็เข้ามาโอ้ก็ครึ่งเดือนแล้วอ่ะคนเขาก็น่าจะพอรู้แล้วแหละว่ามันทำอะไรได้บ้างนะก็อาจจะข้ามเนมไปนะไปเอาไปรีวิวเป็นอันอื่นทำอันณปัจจุบันแทนดีกว่าหลายคนก็น่าจะรู้แล้วแหละเนมฮาโลวีนนะสามารถ <laughs> เขาเรียกอะไรนะมันเป็น skill ถ้าสีดาวมันเป็นแบบ passive กันตายเพื่อนได้นะถ้าผมจำไม่ผิดซึ่งผมเพิ่งได้มาเมื่อเมื่ออืมจำไม่ได้เมื่อวานหรือวันก่อนนะ <laughs> น่าจะได้มาวันก่อนนะเออได้มาประมาณวันก่อนหรือเมื่อวานเลยจำไม่ได้นะซึ่งก็ยังทำไม่สุดพลังตอนนี้อยู่แค่ห้าหมื่นอยู่ตอนนี้ที่เราปั้นมาก็พยายามปั้นหลายๆตัวแล้วก็ของ มาซึโมโต้ ยู อาร์ นั้นก็ปั้นขึ้นมาอีกระดับหนึ่งละ แต่ว่าอาวุธปลุกตื่นยังไม่ได้ปลุกตื่นนะ เพราะว่าตอนที่ไปไปเที่ยวอยู่นู่นก็คือไม่ได้เติมเลย <laughs> ไม่ได้แทบไม่ได้เติมเลยนะ เพราะฉะนั้นแล้วหลายอย่างที่แบบมันต้องเติมก็จะขาดหายไปหน่อยนึง ก็ไม่เป็นไร เอาเท่าที่มีเนี่ยแหละ ปั๊บปั๊บปั๊บ อย่างพวกโซกิจกรรมอย่างเงี้ยก็แทบไม่ได้มีเลยนะ มีแค่ของเนมอันเดียว <laughs> ส่วนอันอื่นที่แบบต้องสุ่มครบ สองร้อยยี่สิบ ครั้งอะไรพวกเนี้ยที่แบบเพิ่มคีย์ให้ทั้งทีมนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ทาบสุดตรงสายหรืออะไรเงี้ย อันนั้นคือแบบไม่มีนะ ไม่ได้ มา เอาตัวหลังตายมาเลยเหรอ เลือดไหล เฮ้ยมันตัวบางขนาดนั้นเลยเหรอ ปั๊บปั๊บ เลือดไหลจากพาสซีฟอย่างนั้นน่ะ มา โอ้ย ฮิว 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 มา หลังจากนี้เราก็จะทำการลงคลิปรัวๆไป ก็อาจจะมี เอ่อ แอล แอล ที เอฟ ที เข้ามาแทรกด้วยนะ เพราะว่าตอนนี้ผมก็เพื่อนมันก็ชวนเล่นนะ ที เอฟ ที ก็เดี๋ยวอาจจะเอา ที เอฟ ที มา มาลงด้วย แต่ต้องดูก่อนอีกทีนึงนะ เออ แล้วก็อย่างโปเกมอนก็ช่วงนี้ไม่ได้เล่น ไม่ได้เล่นแบบนานนานมากโปเกมอน แต่ว่าเห็นว่าวันศุกร์หน้าตัวใหม่จะเข้านะ น่าจะเป็นมันชื่ออะไรวะ ตัวที่เป็นนกอะ นกของเจนอะไรสักอย่างที่เป็นเหมือน sniper อะ มันชื่ออะไรวะ จำไม่ จำชื่อไม่ได้เหมือนกันนะ แต่เห็นเขาว่ามันจะเข้าประมาณศุกร์หน้านะ น่าจะศุกร์หน้าแหละ ตัวหมื่นนึงอะ มันก็น่าเล่นอยู่ เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าจะกลับไปเล่นหรือเปล่า มันก็เพิ่งรีซีซั่น ซีซั่นแรกไปเองนะ ถ้าจำไม่ผิด ตั้งนานแล้วเพิ่งจะรีซีซั่น เพิ่งจะหมดซีซั่นหนึ่งไป ตีไป ตี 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 ปับ ตี เข้าไป สวยงาม โอเค เหลือสองตัวหลังน่าจะไม่เท่าไหร่นะ น้ำกรด น้ำกรด ปับ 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 หลายๆคนเขาก็ทักมานะว่า ทักทางเพจ อ่า ทางเพจบ้าง ทางเฟซ ส่วนตัวบ้าง แล้วก็เม้นคอมเมนต์นะว่าหายไปไหน <laughs> ผมก็ตอบเลยนะว่าไปต่างจังหวัด เออ ไปต่างจังหวัด ก็นั่นแหละ แต่ก็หายไปค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เพราะผมไม่ได้อัดแบบดองคลิปไว้ขนาดนั้นนะ ปั๊บ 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 ไปต่างจังหวัดนี้ไปเที่ยวล้วนๆนะ ไม่ใช่อะไร อ่า อ่า คุณ ตีเข้าไป ตูม จัดไป จัดไป แล้วก็ตู้อาวุธเพิ่งจะเข้าใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดตู้อาวุธเนล เนลอุนเพิ่งจะเข้า ต่อไปก็น่าจะเป็นถ้าไม่ซาเอล ถ้าไม่ซาเอลก็น่าจะเป็นฮอลโลอิจิโกะนะ แต่ผมว่า ซาเอลอาจจะพอมีสิทธิ์เข้าก่อนมั้ง เดี๋ยวจะเป็นฮอลโลอิจิโกะนะต้องดูอีกทีนึงก่อน แต่ว่ายังไงเราก็ต้องเอาทั้งสองตัวอยู่แล้ว ซาเอลผมกะจะทำห้าดาว ส่วนฮอลโลจะเอาหกดาว แต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันจะพอหรือเปล่า ของทรัพยากรเนี่ย ปรับ เพราะเพิ่งทำ เนมไปด้วย หมดกับเนมไปประมาณ เกือบร้อย เกือบร้อยเศษแดงอยู่อะ ทำขึ้นสี่ดาวเสร็จปุ๊บก็โซ โซเนม แล้วก็ปลดช่องสามอีก โอ้ เป็นร้อยอยู่อะ หมด เป็นร้อยกว่าอันอยู่ ต้องดูว่ามันจะพอหรือเปล่า อ่า นี้เว็บเดียวอันติไปได้ ตีเข้าไป ฟัน ฟันเข้าไป แล้วก็ตอนนี้ไอ้กิจกรรมที่เป็น ดวล ทั่วโลก ดวลทั้งเซิร์ฟอะ เออ ไอ้กิจกรรมนั่นเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจบอันนี้ก่อน เดี๋ยวพาไปดู ตอนนี้เราก็ไต่จนมาถึงแบบ top ห้าสิบได้แล้วนะ top ห้าสิบ แน่เป็น top ห้าสิบของ ไม่แน่ใจว่ามันเป็นของเกมหรือของเซิร์ฟเหมือนกันนะ ก็นั่นแหละ ก็ไต่ขึ้นมาได้แบบตีเป็นสิบครั้งอะวันเนี้ย ตีปกติห้าครั้งของฟรี แล้วก็มีแบบตัวที่ดองไว้เป็นสิบกว่าใบอะ อ่า นี่ขอเป็นตัวล่างก่อนแล้วกัน ตัวที่ดองไว้ประมาณแบบ ไม่ใช่สิบกว่าใบสิ ต้องเกือบยี่สิบใบหรือยี่สิบใบได้อะ ก็คือตีแบบยับยับจนระดับขึ้นมาแบบ top ห้าสิบได้ เดี๋ยวไปดูกัน แล้วก็กะว่าจะเอาแค่เนี่ย top ห้าสิบก็พอละ มันจะเป็นสิบเอ็ดถึงห้าสิบนะ เราคงไม่เอาเป็นถึง top สิบหรอก top สิบผมว่าไม่น่า ขึ้นได้ แต่ว่าอาจจะโดนเขาตีร่วงตอนวันคล้ายๆสุดท้ายอย่างเงี้ย ก็เลยเอาแบบแค่ห้าสิบก็พอละ แค่นี้มันก็ของรางวัลก็ค่อนข้างเยอะละ อ่า ตีตัวบนดีกว่า แค่นี้ของรางวัลมันก็โอเคละ แต่ระดับอ่ะ มันจะห่างกันอยู่แค่นิดๆหน่อยๆนะ ก็ไม่เป็นไร เอาแค่นี้แหละจะได้ไม่ต้องซื้อตั๋วดองไว้นะ ตอนนี้ ต้องเก็บหยก ไว้รอตัวหน้าๆ เพราะว่าเศษแดงเรามีน้อยใช่ไหม เราต้องทดแทนไปด้วยหยกแล้วกันนะ อย่างไอกิจกรรมเนมอย่างเงี้ยก็ ผมน่าจะโดนไป โอ้ก็น่าจะหลักพันอยู่นะ หลักพันอยู่อะ หยกมันไม่พอ ถ้าหยกพอมันก็ ไม่ต้องเสียใช่ไหม แต่นี้ก็เข้าเนื้อไปเต็มๆ ปรับ ถ้าจำไม่ผิดที่เติมอะ เติมเอาห้าเศษนะ ห้า ประมาณห้าเศษหรือสิบเศษนี่แหละ โดนไปเป็นพันอยู่ มา โอเค อันนี้จะเป็นแพ็คใหม่ แพ็คใหม่เดี๋ยว เดี๋ยวไปดูข้างนอกดีกว่า ว่ามันมีอะไรมาบ้างนะ อันนี้คือแพ็คของด่านแปดสิบเก้า ไม่รู้นะว่าเพจ เอ่อ ช่องอื่นเขาทำไปยัง เพราะคนที่ทำเกมเนี่ยผมว่ามันก็ค่อนข้างน้อยลงทุกทีแล้วนะ อย่างพี่บัสก็น่าจะเล่นบ้างไม่เล่นบ้างมั้ง แต่ว่าแกน่าจะยังไม่เลิกมั้ง เห็นว่ายังเล่นแต่ว่ายังเล่นน้อยหรือเปล่าไม่รู้ โอเค นี่จะได้ของฟรี อันนี้เป็นเนื้อเรื่องจบ ยี่สิบสาม ต่อไปจะเป็น ยี่สิบสี่ ปลดเลเวล เก้าสิบเอ็ด ก็อีกเลเวลครึ่ง เดี๋ยวเรามาตี Elite ก่อนนะ ขอจัดทีมสักแป๊บหนึ่ง Elite อ่า โอเค ทีมนี้ก็ได้ จัดไป แล้วคือแบบตอนนี้ข้าวปั้นผมดองไว้โคตรเยอะที่แบบเป็นอันที่แบบเขาเรียกว่าอะไรที่เป็นพวกเบนโตะอะไรพวกเนี้ยเออที่มันเป็นแพ็คเบนโตะดองไว้แบบสี่สิบกว่าอันอย่างเงี้ยเราดองไว้แบบตัวข้างหน้าโดยเฉพาะเลย พวก hahel พวกอะไรนะ เอาแบบมาถึงวันแรกก็เอาให้มันหนักๆไปเลย อย่างที่เคยกล่าวไว้ก่อนละ มา อันนี้เป็นมายุริ อ่า นี่ตีก่อน แล้วก็ดูดมา ตัวหลังมันจะตายไหมเนี่ย ตายหมดเลย ไม่น่าจะดูดได้นะ ดูดได้ไงก็ไม่พอ อ่ะ ปาดไปแล้วกัน ซันเงสึปาดไป โอเค แล้วก็มายุริ กระทืบมันกระทืบ ปั๊บ ปั๊บ ตีเข้าไป แล้วตอนนี้เกมที่ผมสนใจอันนึงนะ แต่ว่ามันเป็นเกมของเซิร์ฟนอกอยู่ นั่นเป็นเกมของจีนหรือญี่ปุ่นสักอย่างเลยจำไม่ได้ เป็นเกมดิจิมอน ดิจิมอนอันใหม่ เป็นเกมโทรศัพท์นี่แหละ แต่ก็ต้องรอมันเข้าเซิร์ฟไทยก่อนนะ ผมขี้เกียจไป ผมขี้เกียจมุดไป test ของเซิร์ฟนอกนะ แต่ก็เห็นช่องอื่นเขารีวิวอยู่ ก็น่าเล่นอยู่ เป็นเกมที่น่าเล่น เป็นเกมโทรโทรศัพท์แนวดิจิมอนนะ ก็นั่นแหละ เดี๋ยวรอมันมาก็น่าจะได้ชมกัน เพราะตอนนี้มันยังเข้าเซิร์ฟนอกอยู่ อาจจะไป test ตอนมันเข้าแบบเป็นเซิร์ฟ เซิร์ฟ เอ่อ เซิร์ฟ ซี เซิร์ฟอะไรอย่างเงี้ยนะ เซิร์ฟ แต่จริงๆถ้ามันเข้าเซิร์ฟ ซี เราก็น่าจะเล่นได้ละ เอาที่แบบมันเป็นพอเป็นภาษาอังกฤษแล้วกันนะ อาจจะไป test ตอนนั้น เพราะว่าถ้ามันเป็นภาษาอย่างนั้นอ่านไม่ออกแน่นอน ขี้เกียจไปนั่งงมอ่าน skill ตัวละครนะ ถ้าภาษาอังกฤษมันยังพอแปลได้ ถึงแปลไม่ได้ก็ยังมี Google Translate พอช่วยได้ แต่ถ้าแบบเป็นภาษาจีนหรือญี่ปุ่นอะไรอย่างนั้นก็คือไม่ไหวนะนั้น จะพิมพ์ใน Google จะพิมพ์ยังไงได้ไม่รู้เลย หรือไม่ก็ต้องใช้จากโทรศัพท์อะ Google Translate จากโทรศัพท์ถ่ายให้มันแปลให้เองทั้งหน้า แต่ก็จะลำบากไปเนาะ อืม เล่นอันที่มันมีก่อน อ่า อ่า อันนี้มันยังมีเว็บสามอยู่นี่หว่า อันนี้กัน เนวแทงไป โอเค มาเคียมปจิ อ่า โอ้โทเซน ไอ้โทเซนนี้ก็น่าจะ ก่อน เออ ก่อนหายไปเราก็น่าจะทำไว้แล้วเนาะ เออ โทเซนเนี่ย แต่แค่ไม่ได้ทำรีวิวเท่านั้นนะ ก็ไม่น่าจะมีอะไรรีวิวมั้ง โทเซนมันก็เหมือนเดิม เปลี่ยนแค่ skin อย่างเดียว แต่มันก็เท่นะ ตีป่ะ โอเค ตายสองล้าน อีลิทก็น่าจะชิวๆอ่ะ เวลาน่าจะเหลืออยู่ โอเค เดี๋ยวนี้ขอ ใช้อันนี้หรืออันนี้ดีวะสิบแต้มใช้นี้สักอันหนึ่งแล้วกัน นี่อย่างที่ผมบอกดองไว้เยอะมากสี่สิบอันอะ ใช้อันเดียวพอปะห้าสิบน่าจะพอนะ ไม่ใช่ โอเคอ่า โอ้ โอ้มันต้องเลเวลเท่าไหร่วะเนี่ย เก้าสิบหกเก้าสิบ เก้าสิบหกหรือเก้าสิบแปดแล้วมั้ง ถึงจะได้นะด่านไอ้ด่านไอ้ตอนพิเศษเมื่อกี้ ปั๊บปั๊บ โอ้ด่านนี้ไม่เข้าเลย อ๋อนี่มีเว็บเดียว โอ้หนาจัด โอเคยังดีที่มันตีไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ อุตส่าห์บอกว่าตีไม่แรง โอเคอย่างมากก็อาจจะตายสักตัวหนึ่งนะตายตัวหนึ่งก็ยังได้สามดาวอยู่ นั่นสวยงามเลย อ่า นี่ดีกว่า ตีไป ตีไปแล้ว skill ย่อยก็ไม่ติดเลยนะสักอัน เผลอๆมันจะตายมากกว่าตัวเดียวเนี่ย ฟันฟันฟัน ตีไป ปั๊บปั๊บปั๊บ หลังจากคลิปก่อนคลิปล่าสุดกับคลิปเนี่ยผมน่าจะพลังขึ้นมาสัก สามแสนป่ะ ตอนแรกก่อนไปมันเท่าไหร่มัน อันนี้น่าจะกดออกก่อนมันถึงมันถึงสี่ สี่ล้านหนึ่งหรือเปล่าตอนนี้ของผมมันสี่ล้านสามอ่ะน่าจะขึ้นมาประมาณสักสองแสนกว่าหรือสามแสนประมาณเนี้ย ก็กี่วันอ่ะสิบสองวัน สักสิบสองวันได้มั้งสิบสองวันขึ้นมาสามแสน ตีกลมๆแล้วกันสิบสองวันขึ้นมาสามแสน ก็ถือว่าน่าจะโอเคอยู่นะวันละหน่อยวันละหน่อย <laughs> skill ย่อยมันไม่ติดเลยอ่ะ คืออะไรครับเนี่ย ยังดีนะที่เกมนี้มันกด เอ่อเขาเรียกนะกดออกแล้วไม่เสีย stamina ใช่ไหม กดออกแล้วไม่น่าจะเสีย stamina นะ ไป โอ้ผ้าสามตัวฮัลโหล เออออกกดออกไม่เสีย stamina โอเคอยู่ น่าจะรีจนกว่าจะติด skill ย่อยหน่อยอ่ะ โอ้โหหน่อยก็หน่อยจริงๆ มันน่าจะผ่านแต่ว่าไม่น่าจะได้สามดาว นอกจากเราจะเปลี่ยนตัวละคร โอเคอันนี้ได้อยู่ ตีไป ตีเข้าไป ตีไป ตายไหม ต้องตายแล้วป่ะโอเค เหลือแค่สองตัวแล้วเป็นอติเดี่ยวคู่ด้วย โอ้ติดโยติดโยยุ ปาบ โอเคน่าจะพอไหวอยู่นะ โอ้ทำไมต้องตายด้วยวะ อ่า จัดมาจัดมา ยินดูดมา ตูม skill ย่อยรู้สึกมันจะติด ยากเกิน ไอ้รอบ ไอ้ turn แรกเมื่อกี้ติดสามสี่ตัวรอบสองก็ไม่ติดเลย ปั๊บ ปั๊บ มันอยู่ที่เลเวลเราสูงด้วยหรือเปล่า หรือมันอยู่ที่ดวงวะ ถ้าดวงนี่คือแบบห่วยมากอะ วันติได้อีกแล้ว โอ้ย อย่าตีซ้ำ ขอร้อง โอเค คุยกันง่ายหน่อย อ่ะ หายหายไปซะ ตายป่ะ โอเค สามล้านกว่าตัวละล้านห้า งามๆเลยเนว damage ยังเวอร์วังอยู่ ถ้าแบบตอนฮอลโลอิจิโกะมาน่าจะ แต่ฮอลโลอิจิโกะมันก็เป็น damage เส้นตรงอ่ะ มัน skill อ่ะมันอลังการนะ แต่ว่าแบบเสียตรงที่มันเป็นเส้นตรงนี่แหละ ต้องแบบพวก เอ่อ อิจิโกะร่าง เอ๊ะ แต่อิจิโกะร่าง ร่างสุดท้ายนั้นมันก็เป็นเส้นตรงป่ะ จะมีแค่ซันเงที่เป็นซันเงสึหนุ่ม ซันเงสึหนุ่มจะเป็น ซันเงสึหนุ่มจะเป็น ulti หมู่เนาะ เออ แต่ อิจิโกะร่างสุดท้ายน่าจะเป็นเส้นตรงเหมือนกันนะ อิจิโกะมันไม่มี skill มันไม่มีร่างไหนเป็นหมู่เลยอะ ยกเว้นร่าง ร่างล่มที่เป็นร่างเทศกาลนะ เอาแบบที่แบบใน ในเรื่องเรื่องหลักอะ มา โอเค อุลคิโอร่า โอ้ skill ขนาดนี้ skill ขนาดนี้นายจะรอดได้อย่างไร มา จัดไป skill ขนาดนี้ รอดให้มันรู้ไป หายไหม ป๊าบ สองล้านสี่ โคตรแรง เนี่ย ไหนเซิร์ฟบางคนที่เขาบอกว่าเนว อ่า ตู้อาวุธเนวมานะจะเอาดีไหมเนี่ย ก็ดูเอาแล้วกันนะว่าถ้ามันอัพสุดมันจะโหดขนาดไหนนะ มันเป็นตัวที่ ulti อ่า ulti หมูก็จริง แต่ว่ามันใส่ตัวเดียวก็โคตรแรงเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นแล้วก็คิดดีๆนะครับ ผมว่าจะข้ามหรือเปล่า ผมแนะนำเลยเอาเป็นห้าดาวก็ได้ ห้าดาวมันจะปลดเป็น Attack มันจะปลดเพิ่มพลังโจมตีด้วยของห้าดาว แล้วเราก็เอาอาวุธปลุกตื่นมาทำ แค่นั้นก็โอเคแล้ว ห้าดาว ถ้าหกดาวก็จะทำให้ถึกขึ้น เจ็ดดาวก็สุดอะ เออ เจ็ดดาวถือว่าสุดอะ แต่ก็ส่วนน้อยแหละที่เขาจะทำ ถ้าแบบ เงินไม่หนาจริงอะ ตายแตก เฮ้ย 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 ของลุงว่ะ ของลุงว่ะ ผ่านด่าน ยี่สิบสี่ขีดห้า น่าจะเป็นด่านหน้า ด่านนี้น่าจะเป็นอันที่สุดท้าย เอ้ย ตัวละครใกล้ลุงแล้ว แปลว่าเลเวล เก้าสิบเอ็ด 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 น่าจะเป็นลุงได้ skill ไม่ติดเลย และไอตัวยืนหน้าดันเป็นมายุริที่มีตายเกิดอีก แล้ว skill ก็ไม่ได้ skill เลยสักตัว คืออะไรวะเนี่ย อ้าว แรงจัด ป๊าบ แทง ตายหนึ่ง อย่าซ้ำ โอเค แต่มันก็ไม่ได้ ulti อยู่ดีอะ โอเคมา อันนี้เราควรเก็บไอ้นี่ก่อน มายุริ ปั๊บปั๊บปั๊บ ตายเกิดป่ะ ตายเกิดด้วย เอานี้แล้วกัน เนวเก็บไป น่าจะผ่านอยู่นะ ตายไปหมดซะ สี่ล้านหนึ่ง โคตรสุด โอเค อันนี้สุดแล้ว ต่อไปเป็น ยี่สิบสี่ขีดห้า ยี่สิบสี่ขีดห้าก็น่าจะเป็นแค่ด่านหน้าป่ะ โอเค ด่านหน้าเลเวล เก้าสิบเอ็ด ตอนนี้เลเวล แปดสิบเจ็ด ผมสามารถอัพได้ถึง แปดสิบเก้า แล้วขึ้นเป็น ห้าขีดได้ แปลว่าเลเวล เก้าสิบเอ็ด เราจะทำกรอบลุงได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วตัวละครเราต้องรีบแล้ว เราต้องรีบปั้นเป็น แปดสิบเก้า ก่อน ก็จะมีเราต้องปั้นตัวที่เราคิดว่ามันน่าจะใช้การได้ยาว แล้วมีประโยชน์ เนลอย่างเงี้ย อุนอย่างเงี้ย แต่ว่าส่วนกิมจอ กิมจอผมก็อยากปั้นนะ มันตีแรง แต่ว่าจะบอกยังไงดี มันก็นะ มันตัวมันโหด แต่ว่าตัวโหดกว่ามันก็มีอะ เออ เอาง่ายๆอะ แต่ว่ามันก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าจะโหดที่สุดในสายเสือตอนณปัจจุบันของเซิร์ฟเราละ แต่ก็นั่นแหละ เอาไว้ทรัพยากรเหลือๆเดี๋ยวค่อยปั้นนะลูกเอ้ย อันนี้ก็จะเป็นแพ็คเลเวล แปดสิบเก้า นะ ห้าร้อยยี่สิบห้า บาท ได้นี้ ร้อย อัน ซึ่งเรามีอยู่ เก้าสิบสี่ อัน เราขอผ่าน อันนี้ สิบ อันก็ไม่คุ้ม เงิน ห้าแสน ก็ไม่คุ้ม เพราะฉะนั้นแล้วแพ็คนี้ขอผ่านแล้วกันนะ แต่จริงๆมันก็ควรผ่านทุกคนนะ อันนี้ผมว่ามันไม่คุ้มเท่าไหร่ ก็นั่นแหละ ถ้าใครเงินเหลือก็จัดได้แล้วกัน แต่ส่วนตัวเราขอผ่านแล้วกัน อ่า นี่แล้วกรอบตัวละคร กรอบโปรไฟล์เรา ได้อันดับสี่ครั้งแรกครับพี่น้อง ไหนวะ นี่ top สี่ครั้งแรกก็เลยเอามาใส่โชว์ซะหน่อย เดี๋ยวมันหาย เดี๋ยวมันก็หายไปละ แล้วก็อย่างที่บอกนะหอ เราก็อยู่เท่าเดิม อันนี้เราคนอื่นเขาตีกันจนไปถึงไหนแล้วเรายังอยู่ที่เดิมอยู่ เรา เราไม่ได้ตีมาประมาณสองอาทิตย์หรือเดือนนึงนี่แหละจำไม่ได้ เนี่ย ห้าสองห้าอยู่ที่เดิม อันนี้สองร้อยสี่ก็ยังไม่มีคนตีผ่าน อันนี้ก็ยังสองร้อย อ่า ผมร้อยเก้าเจ็ด อันนี้ก็สองร้อย สองร้อยเท่ากัน นี่ก็สองร้อยหนึ่ง สองร้อย ไม่รู้ว่าเขาไม่ตีหรือว่ามันไม่ผ่านก็ไม่รู้นะ แต่ส่วนตัวของผมผมไม่ได้ตี โอเค อิชิดะอูริว เดี๋ยวขอรับของรางวัลก่อน แล้วก็อันนี้ อ๋อ กิจกรรมนี้ก็ตีไปแล้ว เอ้ย อืม เฮ้ย อันนี้ได้ของใหม่ อ่า ขอเลือกไปอันนี้แล้วกันนะ อันนี้มันน่าจะปลดตามด่านปะ ยี่สิบสี่ขีดสิบ โอเค เราถึงอันนี้ละ มันก็เล่นได้ไหม มันก็เล่นต่อไม่ได้อยู่ดี มันต้องรอมัน ส่วนรางวัลนี้เราก็เป็นอันนี้ โอเค มา เดี๋ยวต่อไปจะเป็นไฮไลท์อีกอันหนึ่งนั่นก็คือ ซาโดยาสึโทระของเรา แต่ขอเอาอันนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง โอเค สิบ อัน อันนี้ผมจะเอาของไอเซนก่อน เพราะว่ามันใกล้จะสุดละ ก็ขออัพให้มันสุดไปทีละอันแล้วกัน เพราะเนี่ยอันสุดท้ายละ ไอเซนจะได้เอฟเฟกต์ อันต่อไปเราก็น่าจะไปลงเนลก่อน เนล แล้วก็เดี๋ยวตัวถัดไปจะเป็นอะไรก็ค่อยดูอีกทีหนึ่ง เปิดของฟรี แล้วก็เป็นนี่ ซาโดะ ขอแลกมาไว้ก่อน ห้าสิบ โอเค ห้าสิบ โอเค ห้าสิบก็น่าจะพอนะ เหลืออีก หกสิบแปด อันเอาไว้ เอาไว้ข้างหน้าแล้วกัน มา เดี๋ยวมาเปลี่ยนโปรไฟล์ก่อน ส่วนการรีวิวเดี๋ยวขอไว้เป็นภายภาคหน้าแล้วกันนะ พื้นหลังช่วงนี้ก็เป็นฮาโลวีนอยู่ มันยังไม่หมดกิจกรรมเอาเป็นฮาโลวีนไปก่อนแล้วกันนะ และตอนนี้ตัวที่เราควรจะปั้น เอ่อ เนม หกสิบหก แล้ว ก็เป็นกรอบนี้ อันนี้คือผมจะเอาเข้าทีมหลักอยู่ แต่ว่าของยังไม่ได้ทำนะ เพราะเนื่องจากที่เพิ่งบอกนะ เพิ่งได้มา แต่ว่าซาโดะนี้ก็เดี๋ยวจะปั้นซาโดะก่อน เอาซาโดะให้มันเป็นเลเวล หกสิบสอง ขอบทอง กรอบทองเหมือนตัวอื่นๆเขาก่อน จะได้เป็นมาตรฐานเดียวกันนะ ส่วนนี้ก็อัพหนึ่งขั้น ดูดิทอง เจ็ดสิบหก เอ็ม อ่ะ เจ็ดสิบหก ล้านอ่ะ เหลือ เหลือแบบ เหลือมาก แต่ก่อนนี่แบบขาดแคลนสุดๆ เดี๋ยวนี้คือแบบเหลือใช้มากอะ พลังงานนี่แบบ stamina นี่คืออันที่ต้องการสุดๆนะตอนนี้ แต่ว่า และซึ่งปัจจุบันเนี่ยผมไม่ได้ซื้อ ผมไม่ได้ซื้อตันทุกวันนะ stamina รู้สึกว่าซื้อตันแล้วแบบทองไม่เหลือเลยผ่านแบบผ่านที่เป้งเลยนะ เราเลยซื้อแค่ประมาณวันละสิบครั้งนะ เหลืออีกสิบครั้งไว้ เออ เลเวลคนในเซิร์ฟก็คงไม่มีใครขนาดนั้นหรอก ทุกชั่วโมงฟื้นฟู stamina หนึ่งแต้ม โอเค นี่ ลามูเอเต้ skill เป็น skill ที่เท่นะ skill นี้ เดี๋ยวไว้ทำคลิปรีวิวแยกแล้วกันนะ ก็วันนี้น่าจะมีเพียงประมาณนี้ น่าจะยาวพอประมาณจุใจของหลายๆคนแล้วนะครับผมก็ถ้ามันยาวไปหรืออะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะ ก็ใครดูมาถึงตอนนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถ ใครว่างสามารถไปดูคลิปเก่าๆได้ เดี๋ยวผมจะแปะคลิปไว้ทางซ้าย playlist ไว้ทางขวาแล้วกันนะครับผม แล้วก็หลังจากนี้เราก็จะพยายามลงคลิปทุกวันทุกวันนะ ให้มันได้ทุกวัน ชดเชยกับที่มันขาดไปแล้วกันนะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปพรุ่งนี้ บ๊ายบายครับผม